วันนี้ บ้านผมฝนตกนะครับ บ้านกลางพยอมฝนตกแต่เช้าเมื่อคืนก็ตกครับ บ้านก็เลยดูชุ่มชื่นนิดนึงครับ ยังไม่ได้ไปทำบุญเลยครับวันนี้วันวิสาขบูชา ที่เห็นกระสอบอยู่หน้าบ้านนี่คือ กระสอบมดแดงนะครับเพิ่งไปเอามาฮะ เปียกฝนแล้วครับตอนผมตอนนี้ ได้มาสี่กระสอบครับ ก็ให้ฝนซาค่อยปล่อยครับ เมื่อคืนก็นอนที่นี่นะฮะบ้านกันเกลาหอมครับ หลังนี้เป็นหลังแรกของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน บ้านกลางพยอมที่ทำนะครับ นอกนั้นก็จะมีอีกสองหลังครับ ทำไปโชว์เป็นตัวอย่างให้กลุ่ม แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงครับ ตรงนั้นก็จะเป็นบ้าน เล็กนะครับ ให้น้องๆญาติๆมาพักครับ ทีมงานที่มาอยู่กับผม ส่วนหน้าบ้านตรงโน้นอีกประมาณ สามร้อยเมตรเดินไปครับก็จะเป็น กลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะครับ อยู่ปากทางเข้าบ้านเลยฮะ เดี๋ยววันนี้ฝนตกผมพามาดู วิถีชีวิตของปลาในบ่อนิดนึงฮะ โดยเฉพาะปลาหมอฮะ เห็นไหมครับ บ้านผมเรียกว่าปลาบืนนะฮะเนี่ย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  ถ้าฝนตกเนี้ยเขาจะขึ้นจากบ่อทันทีครับนี่หน้าปลาผมทำไมหายไปหมดครับ ปกติใส่น้ำเต็มบ่อครับ แต่พอดีช่วงนี้ล้างบ่อก็เลยได้เห็นพฤติกรรมของปลาวันนี้ถ่ายให้ดูฮะ ถ้าเป็น น้ำเต็มบ่อเนี่ยตอนนี้เขากระโดดทีเดียวพรวดขึ้นไปแล้วนะฮะ ปึ๊บนะฮะ หลายตัวครับถ่ายมุมนี้ ผมอยู่มุมนี้เขาก็ขึ้นมุมโน้น ไปถ่ายมุมโน้นเขาก็มาขึ้นมุมนี้ครับ นี่คือปลาเบือนนะฮะธรรมชาติของปลานะครับ หวังน้ำบ่อหน้า ซึ่งหาได้ยากนะ ลงไปแล้วครับ ดูครับดูครับ ไม่ต้องสงสัยแล้วครับว่า ทำไมปลาหมอที่ผมเลี้ยงไว้หายหมดฮะ ดูฮะดู ภาษาอีสานบ้านผมเขาเอิ้นว่าปลาบืนครับ ไม่ได้หาดูง่ายๆนะครับ ปลาหมออยู่ที่นี่ไม่น้อยนะครับเอามาเอามาเอามาลงที่บ่อไว้ ผมก็เลยลองนี่ผมล้างบ่อแล้วก็เอา ให้น้ำเหลือน้อยๆครับ ถ้าน้ำเหลือเยอะนี่เขากระโดดทีเดียวพรวดขึ้นไปเลยนะฮะ นี่ขนาดดู ดูว่าน้ำน้อยมากนะครับ ขอบบ่อเหลือเยอะเขาก็ยังพยายามตะเกียกตะกายขึ้นมาครับ พยายามบืนขึ้นมาครับ เนี่ยนะครับ ถ้าแม่น้ำ เหลือหอดขอบบ่อเนี่ยเขาโดดทีเดียวพรวดออกไปเลยนะเนี่ย ไม่น่าครับปลาผมหายหมด แต่ไม่ว่ากันครับมันเป็นธรรมชาติของปลาครับ เราไม่ว่ากัน ดูฮะดูฮะดูฮะเขาเอาครีบข้างตะกายขึ้นมาฮะ เมื่อกี้นี่มาเป็นชุดเลยนะฮะเป็นสิบสิบตัวแล้วครับขึ้นมา แต่ถ่ายไม่ทันครับอ่าลงไปแล้วเดี๋ยวขึ้นมาใหม่ฮะ นี่ก็ดูครับฮะเขาพยายามตะเกียกตะกายขึ้นมาฝั่งนี้ อืมเนี่ยปลาเบิร์นครับ อ๋อลงไปอีกแล้ว ขอบบ่อสูงครับเขาขึ้นไม่ได้ฮะ ไม่ใช่ว่าจะขึ้นเฉพาะปลาหมอนะครับทุกปลาครับ ปลาช่อนปลาดุกนะครับที่อยู่ในเนี้ยก็อันนี้หมดเห็นไหม ดูฮะ ปลาหมอเนี่ยว่ายมาโชว์เรียบขอบบ่อแล้ว เตรียมจะขึ้นแล้วนะ แต่ถ้าน้ำเยอะกว่านี้เนี่ยออกหมดครับไม่ต้องห่วงว่าทำไมเลี้ยงปลาไว้แล้วไม่ค่อยได้กิน หนึ่งเลี้ยงไว้ดูสองก็หนีหมดครับ แต่เราไม่ว่ากันนะมันเป็นธรรมชาติของปลาแล้ว เขาก็ต้องการเอาชีวิตรอดครับ ขึ้นฝั่งโน้นตัวนะฮะใกล้จะถึงแล้ว โอ้โห ฝั่งนี้ขึ้นเยอะเลยฮะ ผมไปดูฝั่งโน้นทางฝั่งนี้ตะกายขึ้นมาเลยเนี่ย ถ้าขอบบ่อถ้าปลาถ้าหมายถึงว่าถ้าน้ำอยู่สูงเนี่ยป่านี้ออกไปแล้วนะเนี่ย ดูฮะ ปลาหมอครับ ฝนตกเปียกโทรศัพท์ ถึงแล้วถึงแล้วโอ้โอ้โอ้ ถ้ามีขอบบ่อนี่หลุดเลยนะเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ นี่คือการดิ้นรนเอาชีวิตรอดนะครับ หมายถึงว่าเขาอยู่ที่นี่เขาอาจจะ ไม่อุดมสมบูรณ์เหมือนข้างนอกครับ เขาก็เลยพยายามจะออกไปแต่ว่า ก็ไม่ง่าย นี่เขาเรียกว่าหวังน้ำบ่อหน้าครับ ซึ่ง ข้างหน้าไม่มีบ่อนะครับ พอขึ้นไปปุ๊บเนี่ย พอหมดฝน ก็จะเจอกับดินแห้งแล้งทันทีนะฮะ อย่าไปคาดหวังอะไรมากนะครับ โอเคครับดูแค่นี้ครับเดี๋ยวส่วนใหญ่เขาก็ลงไปแล้วเขาขึ้นก็ไม่ได้แล้วเพราะน้ำ ไม่ สูงพอนะครับแล้วก็ ฝนก็คงตกแค่ นิดหน่อยฮะ เดี๋ยวเขาก็ลงคงลงไปฮะ